หมายเลขสอง
สวัสดีครับเพื่อนๆครับทางหลวงหมายเลข สี่สิบเอ็ด ทิศทางมุ่งหน้าจากจังหวัดชุมพรสู่อำเภอหลังสวนฮะประมาณสามสิบกิโลเมตรก่อนถึงหลังสวนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทางหลวงหมายเลขสี่สิบเอ็ด
ขับต่อไปบนทางหลวงสายเอเชียหมายเลขสองอีกสองจุดกิโลเมตร
ครับเพื่อนๆครับขวามือเพื่อนๆเห็นรถติดไหมครับนั่นคือจุดสกัดครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นของทางหลวงหรือเป็นของขนส่งนะเพื่อนครับผมถูกสอนมาลักษณะแบบนี้ครับก็คือเมื่อไหร่ที่เราผ่านฝั่งที่มันสุขสบายจงจงจงบอกกล่าวฝั่งที่เขากำลังจะมีทุกข์ครับด้วยวิธีการสาดไฟสูงครับฟาบฟาบฟาบเพื่อบอกเพื่อนๆฝั่งตรงข้ามให้เขาเตรียมตัวครับอาจจะไม่ถูกใจสำหรับคนที่ไม่ชอบรถกระทำความผิดนะครับเพื่อนๆครับแต่ว่าพวกเราคิดแบบนี้ครับรถคอกบางคันเขาอาจจะกำส่วนต่าง หนึ่งพัน บาทกลับไปหาลูกหาเมียเขาก็ได้ครับรถพ่วงบางคันอาจจะกำเงิน ห้าพัน ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่กำลังจะโดนตัดค่าห้องที่กำลังจะโดนยึดก็ได้ครับเพื่อนๆครับเขาจะผิดจะถูกอะไรมันเป็นเรื่องของเขาครับให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ครับหน้าที่ของเราคือพลเมืองครับเพื่อนๆครับ